สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ Starbucks Coffee นะครับวันนี้นะครับผมจะมา แจกสูตรวิธีการทำเมนูนะครับเอสเปรสโซ่ เย็นนะครับสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับวันนี้ทำด้วยเจ้านี้เลยนะครับ moka pot ตัวคลาสสิกนะครับผมก็เอ่อครับ เมล็ดกาแฟผมใช้ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับ ความละเอียดในการบดก็ นะครับเล็กกว่าน้ำตาลทรายขาวอยู่ประมาณนิดนึงนะครับผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับผมพอดีผมทำการบดไปแล้วนะครับ ใช้ที่สี่ออนนะครับพอดีนะครับ โอเคนะครับก็ทำการหมุนไว้รอนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็จะนะครับ เอามาตั้งไฟนะครับรอจนกว่าน้ำจะดันขึ้นนะครับผมก็จะ เตรียมในส่วนของแก้วตวงนะครับนี่นะครับเป็นแก้วตวงปริมาณนะครับ นี่ครับมันจะมี บอกขนาดออนอย่างชัดเจนนะครับใบละสองร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งซื้อ Lazada ก็มีขายนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็รอน้ำกาแฟนะครับ นมที่เราใช้นะครับเป็นนมสดเมจิพัชไลท์นะครับ สามสิบมิลลิลิตร นะครับผม นี่ครับเป็นนมเมจิพัชไลท์ใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับนมข้นหวานนะครับผมใช้ของคาเนชั่นนะครับผมใช้ที่ เอ่อ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ เตรียมไว้รอเลยนะครับก็จะนมสดเมจิพัชไลท์ สามสิบมิลลิลิตร นะครับนมข้นหวานคาเนชั่นที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ น้ำกาแฟที่ผมต้องการนะครับอยู่ที่ สี่ ออนซ์นะครับผม ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ รอนะครับ น้ำกาแฟครับผม อันนี้เป็น moka pot นะครับผม เพื่อนๆสามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปปรับใช้ กับ ร้านของเพื่อนๆหรือใครที่อยากเอาไปชงดื่มเองวันนี้ผมเป็นการมา แจกสูตรนะครับสูตรที่ร้านผมชงให้ลูกค้าเองนะครับสูตรของผมเองนะครับเมล็ดกาแฟนะครับผมใช้เป็นตัวคั่วเข้มนะครับนี่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ คั่วเข้มเพราะว่าจะสู้กับนมได้นะครับถ้าเราเอาคั่วอ่อนคั่วกลางนะครับกาแฟจะมีความเปรี้ยวนะครับ วันนี้ผมเลยเอากาแฟคั่วเข้มนะครับแล้วก็บดนะครับเล็กกว่าน้ำตาลทรายขาวนิดนึงนะครับ อตอนนี้น้ำกาแฟขึ้นมาหอมมากครับ ในช่วงน้ำกาแฟนะครับดันขึ้นเราก็พยายามลดไฟให้ปิดไฟไว้เลยนะครับเพราะว่า น้ำกาแฟจะพุ่งออกตรงข้างนะครับนี่คือสิ่งที่ควรระวังนะครับสำหรับ moka pot รุ่นตัวคลาสสิกนะครับผม crema นะครับเยอะมากครับ หอมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้น้ำกาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เราใส่ไว้คือ สี่ออนนะครับผม สี่ออน นะครับเป็น moka pot ขนาดสาม cup นะครับให้น้ำกาแฟมาทั้งหมดนะครับ สี่ออนพอดีเลยนะครับเราก็จะเติมในส่วนของ นมสด เมจิพัชเจอไรส์นะครับที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ นะครับต่อด้วย นมข้นหวานนะครับคาร์เนชั่นที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม สีสวยมากเลยนะครับตอนนี้ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมนะครับในส่วนของแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้น้ำแข็งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เทใส่นะครับเป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสูตรวันนี้เป็นสูตรของแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ น้ำกาแฟ สี่ ออนซ์ นมสดเมจิพัชเจอไรส์นะครับ สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานนะครับคาร์เนชั่นที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปอีกนิดนึงนะครับก็จะได้มาเป็นเอสเปรสโซ่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยครับผมสำหรับเมนู เอสเปรสโซ่นะครับด้วย moka pot ขนาด สาม cup นะครับสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านบน คลิปวิดีโอนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไป อลอง ทำตามดูนะครับอันนี้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มนะครับความละเอียดในการบดก็เล็กกว่าน้ำตาลทรายขาวนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ทางร้านทำทำขายนะครับ สูตรนี้ใช้กับเครื่อง Staresso ก็ได้นะครับและก็เครื่อง machine เครื่องชงกาแฟนะครับก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมมาทำ กับ moka pot นะครับ เอเรามาชิมดูนะครับ อือหือ หอมครับมีความ ได้กลิ่นกาแฟมาแบบเต็มๆเลยครับแล้วก็ คือได้เลยครับผมสำหรับ moka pot นะครับ ซึ่งแรงดันของเขาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเขาทำ กาแฟออกมาได้เข้มข้นนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็จบ การทำเมนูเอสเปรสโซ่นะครับด้วย moka pot นะครับ ขนาด สาม cup ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Channel Starbucks Coffee นะครับ วันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อี พี หน้าผมจะมาทำเมนูอะไรนะครับ ก็ติดตามไม่รอเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม